สวัสดีครับ ปะกับผมหนุ่มเหนือแต้ๆ นะครับ วันนี้เฮามามีเมนูครับผม หันคลิปหลายๆ คลิปเนาะ ใค่อยากนะครับ ต้มปลาดุกใส่ปลาฮ้า สมุนไพรนักๆ นะครับ สูตรอีสานอีสานเนาะ ครับ เดี๋ยวเฮามาดูวัตถุดิบกั๋นเลยนะครับ ปลาดุกครับ ได้ตั๋วเบ้อเร่อเลยในสามตั๋วเนาะ นี่เป๋นวัตถุดิบเฮานะครับ ก็บ่มีหยังนักนะครับ อันนี้เป๋นหอมแดง หอมขาว ต้นหอม ผักชี พริก บ่าถั่วเนี่ยมากับนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้เนาะ ตะไคร้อยู่ตางลุ่มนะครับ เนี่ยครับ ข่าตะไคร้ แล้วก็มีตี้ขาดบ่ได้ก็คือน้ำฮ้านะครับ น้ำฮ้าถ้าหื้อดีต้องเป๋นตั๋วเนาะ เป๋นฮ้าเป๋นตั๋ว แต่ว่าผมหาบ่ปะนะครับ ก็เลยใจ๊เป๋นน้ำฮ้าส้มตำเอานะครับ ผงชูรส ถ้าบ่เผ็ดก็เอาพริกป่นใส่นะครับ รสดีนะครับ คือแซ่บๆ ครับ สุดยอดครับ ก็คือมันบ่มีหยังหลายเนาะ ต้มนะครับ ต้มน้ำแล้วก็เดี๋ยวป๋านี่ล้างดีๆ นะครับ ล้างขัดเกลือ ผมล้างขัดเกลือหลายรอบอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮามาต้มกั๋นครับ เดี๋ยวขอหั่นวัตถุดิบแป๊บนึ่งนะครับ ป๋านี่บ่หั่นนะครับ ต้มเป๋นตั๋วเลย เดี๋ยวหั่นข่าตะไคร้แป๊บนึ่งครับผม มาครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูต๋อนก๋านทำกั๋นเลยเนาะ แซ่บๆ ครับผม ครับ ต๋อนนี้น้ำก็เดือดได้ตี้แล้วครับ ต่อไปผมจะใส่สมุนไพรเนาะ นี่นะครับ สมุนไพรเฮานะครับ มีข่า จะไคร้นะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับ ใบมะกรูด พริกเนาะ แรกๆ ก็ใส่ฮากผักชีด้วยนะครับ นี่ใส่ฮากผักชีนะครับ ใส่เข้าไป ผมใส่หมดเลยนะครับ ทีเดียวกั๋นเลยเนาะ ใส่ไปเลย ผักก็เกิ่งหม้อแล้วครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยหื้อสมุนไพรทำงาน ปิดฝาไว้แป๊บนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยมาใส่น้ำปลาฮ้า ใส่ป๋ากั๋นนะครับ รอสมุนไพรมัน ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง มันออกกลิ่น มันได้เดือดสักกำนะครับ เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นครับผม ครับ ต๋อนนี้สมุนไพรเฮาก็เริ่มได้ตี้แล้วครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่พระเอกของเฮาก็คือน้ำปลาฮ้า แล้วก็ผงนัวนิดนึงนะครับ เกลือผมบ่ใส่นะครับ เปื้อฮ้ามันเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ใส่ป๋านะครับ มาดูกั๋นครับผม ถ้าบ่เผ็ดก็เดี๋ยวเอาพริกป่นใส่นะครับ อันนี้ผมใส่ผงนัวนิดนึงก่อนครับ ใส่เข้าไปผงนัว ขาดบ่ได้แล้วนี่ ต่อไปผมจะใส่น้ำฮ้านะครับ น้ำฮ้า บ่ได้เป๋นพรีเซนเตอร์เด้อ อันนี้มันเป๋นความนัวจริงๆ อะ ตี้จริงมันต้องเป๋นฮ้าตั๋วครับ แต่มันบ่มีเนาะ ตังหาดใหญ่ก็เอาฮ้า ฮ้าอะ ง่ายดี ใส่สักสองปากก่อนนะครับ ตวง ผมจะใส่สองปากนะครับ หนึ่ง สอง กั๋วบ่เข้มข้นอะ สามไปเลยครับ พอละครับ เดี๋ยวมันบ่แซ่บ มันจะได้ความนัวของฮ้าเนี่ยครับ มากลิ่นมาแล้วครับ งานดีครับ กลิ่นดี ต่อไปเสร็จ ผมจะเอาป๋าลงเลยนะครับ น้ำมาแล้วครับ ป๋าใส่เป๋นตั๋วเลยนะครับ ป๋าสามตั๋ว เอาลงเลยนะครับ เอาลงเลย มือดีกว่า ปากกั๋วมื่นนะ ใจ๊มือดีกว่าครับ เต็มหม้อมันบ่ต้องกั๋วครับ หนึ่งตั๋ว ล้นหม้อเลยซ้ำ สองตั๋วครับ สามตั๋วครับ โอเค ล้นหม้อเลย ครับ กะใส่ป๋าเรียบร้อยแล้วครับ ล้นหม้อเลยนะครับ ผมจะปิดฝาไว้แล้วก็รอมันสุกนะครับ มันก็สูตรเดียวกั๋นกับน้ำพริกป๋าบ้านเฮานะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปแกะ บ่ได้ไปต๋ำเนาะ ก็กิ๋นจะนี่เลยครับ ได้แซ่บๆ ได้ความนัวของฮ้า ความหวานของป๋านะครับ เดี๋ยวไปรอต๋อนมันสุกกั๋นนะครับ ไปรอผ่อเนาะ หน้าต๋ามันจะเป๋นจะใดนะครับ ต้มปลาดุกใส่ปลาฮ้าสูตรอีสานนะครับ เดี๋ยวรอผ่อนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป๋นหน้าต๋าของต้มปลาดุกใส่ปลาฮ้าสูตรอีสานนะครับ จิ้มนะครับ แซ่บๆ นะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกอะ ใส่บะขามส้มไปหน้อยเนาะ นะครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปตั้งบนโต๊ะกั๋นนะครับ ถ้าบ่เผ็ดกั๋นนะครับ พริกผงนี้เนาะ เมื่อกี้ผมก็ปดขึ้นมา ผมก็โฮยอันต้นหอมผักจีนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่เผ็ดเอาพริกผงใส่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูบนโต๊ะครับผม ครับ อันนี้ก็เป๋นหน้าต๋าเนาะ หน้าต๋าของต้มปลาดุกใส่น้ำฮ้านะครับ สูตรอีสานเนาะ ใส่สมุนไพรแซ่บๆ นะครับ ถ้าบ่เผ็ดกะพริกผงมีนะครับ โอ้โห ถ้าบ่เผ็ดกะกัดก็ได้แล้วครับ หอมนะครับ ได้ความหวานของป๋า ความนัวของฮ้า ความหอมสมุนไพร โอ้โห แซ่บๆ กิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวก็ซื้อมาแล้วเนาะ นี่ครับ ข้างๆ นี่ครับ ข้าวเหนียวก็ซื้อมาแล้ว อยู่นี่นะครับ ใส่ในถุงเนาะ แล้วก็มีผัก ผักอยู่ตังลุ่มนะครับ มันขึ้นมาบ่ได้เต็มโต๊ะเนาะ มีบะถั่วกับต้นหอมผักจีนะครับ กับเนาะ แซ่บๆ ครับ คืนนี้ครับ ก็ใจ๊เวลาหน้อย แต่ว่ารับรองครับ สมคุ้มค่ากับความรอคอยครับผม มาครับ มาครับ มาแซ่บๆ ตวยกั๋นเนาะ กับต้มปลาดุกใส่น้ำฮ้าสูตรอีสานแซ่บๆ นะครับ พระพุทธโมสังโฆ มันตึงเหมาะขนาดครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มเหนือแต๊ๆ ตวยนะครับ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจ๋เนาะ ฮักน้อยๆ แต่ฮักเมินๆ นะครับ 10 บาทก็ต๋าม 20 บาทก็ต๋าม 30 ก็งาม 40 ก็ได้นะครับ <laughs> อู้นัวหัวม่วนกั๋นไปนะครับเนาะ ช่องแบบบ้านๆ ทำอาหารเนาะ บ่ต้องเครียดกั๋นนะครับ หลังเลิกก๋านเลิกงาน หรือว่าใค่กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำก็ผ่อกั๋นได้นะครับ วิธีก๋านทำเนาะ ต้มปลาดุกใส่น้ำฮ้านะครับ ไปละ ขอตั๋วไปกิ๋นก่อนนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ